คุณเคยคิดไหมว่า เงินล้านหรืออำนาจลึกลับ อันไหนอันตรายกว่ากัน ฉันได้รับมรดกบริษัท 4,000 ล้านบาท สามีชวนไปดำน้ำฉลอง แต่ใต้น้ำมีเสียงกระซิบ “หนีไปเร็ว” ใครจะเชื่อว่าแค่การตัดสินใจเพียงหนึ่งครั้ง สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดกาล คุณจะทำอย่างฉัน หรือหนีไปก่อนที่จะสายเกินไป ชื่อเรื่อง ฉันได้รับมรดกบริษัท 4,000 ล้านบาท สามีชวนไปดำน้ำแต่มีคนกระซิบว่าหนีไปเร็ว เช้าวันนั้น ฉันยืนอยู่ในห้องประชุมที่มีกลิ่นไม้ขัดใหม่ เอกสารกองหนาวางเรียงเหมือนกำแพงสีขาว ตัวเลข 4,000 ล้านบาท กดทับหน้าอกจนหายใจไม่เต็มปอด ฝ่ามือฉันเย็นชื้นเหมือนจับโลหะ เสียงปรบมือดังขึ้น แต่ในหูฉันมีเพียงเสียงหัวใจ เต้นไม่เป็นจังหวะ สามียิ้ม รอยยิ้มกว้างและนิ่งเกินไป เหมือนหน้ากากที่ไม่เคยขยับ เขาชวนฉันไปดำน้ำ บอกว่าเป็นการฉลองชีวิตใหม่ ทะเลจะทำให้เราลืมทุกอย่าง เรือออกจากฝั่ง กลิ่นน้ำมันผสมกลิ่นเค็มของลมทะเล แสงแดดสะท้อนผิวน้ำจนแสบตา ฉันสวมเสื้อชูชีพ สายรัดแน่นรอบเอว แน่นเหมือนมือที่มองไม่เห็น ใต้ผิวน้ำ โลกเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ฟองอากาศลอยช้าเหมือนเวลาหยุดเดิน ปะการังสีซีดสั่นไหวตามกระแสน้ำ คล้ายสิ่งมีชีวิตที่กำลังเฝ้ามอง ทันใดนั้น มีมือแตะข้อเท้าฉันจากด้านหลัง แรงแตะเบาแต่ชัดเจน ฉันหันไป เห็นเพียงเงาดำไหวผ่าน หัวใจฉันกระตุก ใต้น้ำมีเสียง ไม่ใช่เสียงคลื่น แต่เป็นเสียงกระซิบใกล้หู “หนีไปเร็ว” คำสองคำ แทงทะลุโสตประสาท เย็นเฉียบกว่าน้ำทะเล ฉันมองขึ้นไปบนผิวน้ำ เห็นเงาเรือบิดเบี้ยว เหมือนโลกกำลังแตกออก อากาศในถังหายใจลดลงทีละนิด เสียงเตือนเริ่มสั่น ฉันหันไปหาสามี เขาลอยนิ่ง ดวงตาจับจ้องฉันไม่กระพริบ มือเขาขยับ ช้าและมั่นคง ตรงมาที่สายอุปกรณ์ของฉัน กระแสน้ำเริ่มแรง ร่างฉันหมุน โลกทั้งใบสั่นสะเทือน ฉันพยายามดึงตัวเองถอย แต่แรงดึงจากเบื้องล่าง เหมือนมีบางอย่างคว้าไว้ เสียงกระซิบดังอีกครั้ง ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจ “หนีเดี๋ยวนี้” ฉันเห็นฟองอากาศแตกกระจาย มือของสามีเอื้อมถึง ขณะที่แสงสว่างด้านบนค่อยๆหายไป แสงสว่างด้านบนจางลง เหมือนถูกใครเอามือมาปิดท้องฟ้า น้ำทะเลเย็นจัด ซึมผ่านถุงมือ ชาจนปลายนิ้วแทบไม่รู้สึก แรงดึงจากด้านล่าง หนักและมั่นคง เหมือนเชือกที่ผูกติดกับความมืด ฉันเตะขา พยายามรักษาสมดุล กล้ามเนื้อสั่นด้วยความกลัว เสียงเตือนจากอุปกรณ์ดังถี่ขึ้น ทุกครั้งเหมือนเคาะโลงจากด้านใน ดวงตาฉันพร่า น้ำตาผสมกับน้ำทะเล แยกไม่ออกว่าอะไรคือความหวาดหวั่น เงาดำด้านล่าง ขยับชัดขึ้น รูปร่างไม่เหมือนปลา มันสูง ยาว และตั้งตรงอย่างผิดธรรมชาติ สามีขยับเข้ามาใกล้ ฟองอากาศจากปากเขาลอยขึ้น แต่ใบหน้าเขายังคงนิ่ง มือเขาคว้าสายอากาศ ปลายนิ้วเกร็ง เหมือนรู้ตำแหน่งทุกอย่างล่วงหน้า ฉันส่ายหัวแรง สัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่เขาไม่ตอบสนอง รอบตัวฉัน น้ำเริ่มขุ่น เหมือนมีบางอย่างกวนตะกอนจากก้นทะเล กลิ่นสนิม แทรกเข้ามาในลมหายใจ ทั้งที่อยู่ใต้น้ำ หัวใจเต้นแรง จนรู้สึกเหมือนจะฉีกหน้าอกออกมา จังหวะเดียวกับแรงดึงที่เพิ่มขึ้น ฉันเห็นมืออีกข้าง ไม่ใช่มือของสามี ผิวคล้ำและหยาบ นิ้วเรียวยาว เกาะข้อเท้าฉันแน่น เล็บจิกเหมือนตะขอ เสียงกระซิบดังอีก คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่หลายเสียงทับซ้อนหนีไป หนีไป หนีไป คำเตือนหมุนวนในหัว ปะทะกับเสียงเลือดในหู จนแทบไม่ได้ยินอะไรอื่น ฉันรวบรวมแรงทั้งหมด ดึงสายอากาศคืน แรงกระชากทำให้ร่างสะบัด สามีถอยไปเล็กน้อย ดวงตาเขาเบิกกว้าง เป็นครั้งแรกที่สีหน้าสั่นไหว เงาดำด้านล่างพุ่งขึ้น น้ำแตกเป็นคลื่น แรงปะทะกระแทกหน้าอก ร่างฉันหมุนคว้าง ทิศทางหายไป บนล่างสลับกันในพริบตา ฉันเห็นโลหะ เป็นโครงบางอย่าง ฝังอยู่ในหินปะการัง โซ่เก่า คลุมด้วยตะไคร่น้ำ โยงขึ้นไปหาบางสิ่งที่มองไม่เห็น ข้อมือฉันเฉียดโซ่ ความเย็นแล่นผ่านกระดูก เหมือนความทรงจำที่ไม่ใช่ของฉัน ภาพแปลกประหลาด วูบเข้ามาในหัว โต๊ะประชุม เอกสาร ลายเซ็น เสียงหัวเราะแผ่ว ไม่รู้มาจากใคร ดังปนกับเสียงน้ำ แรงดึงเปลี่ยนทิศ เหมือนมีใครตัดสินใจใหม่ ฉันถูกดึงออกห่างจากสามี ดวงตาเขาเล็กลง ร่างเขาถอยห่าง เหมือนถูกผลักไปอีกโลกหนึ่ง ฟองอากาศสุดท้ายลอยออกจากปากฉัน แตกสลายก่อนถึงผิวน้ำ ความเงียบปกคลุม หนาหนักจนเจ็บหู ร่างฉันถูกพาเข้าสู่ความมืดลึกกว่าเดิม ด้านหน้า มีแสงริบหรี่ สีเขียวหม่นเหมือนไฟฉุกเฉิน เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงกระแทก เหมือนประตูเหล็กปิดลง หนึ่งบาน สองบาน มือที่จับข้อเท้าฉันคลาย แต่แรงกดที่หลังเพิ่มขึ้น ผลักฉันไปข้างหน้า ฉันลอยผ่านช่องแคบ หินบาดแขน รู้สึกอุ่นไหลออกมา แสงริบหรี่ชัดขึ้น เผยให้เห็นพื้นทรายเรียบ และเงาหลายเงาที่ยืนเรียง พวกเขาไม่ขยับ แต่ทุกดวงตา มองมาที่ฉันพร้อมกัน ในความเงียบนั้น เสียงกระซิบสุดท้าย ดังชัดในหัว มรดกไม่ได้เป็นของขวัญ มันคือการเลือก มันคือการเลือก คำประโยคเดียว ก้องสะท้อนในกะโหลก พื้นทรายใต้ตัวฉัน เย็นและละเอียด เหมือนผงกระดูกที่ถูกบดจนเนียน เงาหลายเงา ค่อยๆขยับ ราวกับลมหายใจเดียวกัน ดวงตาพวกเขาส่องแสงหม่น ไม่กระพริบ ฉันพยายามลุก ขาเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง หนักและชา น้ำรอบตัว นิ่งผิดปกติ ไม่มีคลื่นไม่มีเสียง แสงสีเขียวหม่นสั่นไหวเบาๆ เหมือนหลอดไฟใกล้ดับ ฉันหันกลับไปมอง ทางที่ถูกดึงเข้ามา มืดสนิทจนไม่เห็นอะไร หัวใจเต้นช้าลง แต่หนัก ทุกจังหวะเหมือนถูกบีบ เงาหนึ่งก้าวออกมา รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ยืดผิดสัดส่วน ผิวเขาซีดเหมือนแช่น้ำมานาน เส้นเลือดเป็นเงาดำใต้ผิว เขายกมือขึ้น ชี้มาที่ฉัน นิ้วเรียวยาวเกินปกติ เสียงดังขึ้น ไม่ใช่ผ่านน้ำ แต่ดังอยู่ในหัว เลือก เสียงเดียว แต่ทับซ้อนหลายชั้น ภาพบริษัท ตึกสูง กระจกสะท้อนท้องฟ้า ภาพสามี รอยยิ้มเดิม นิ่งและว่างเปล่า ภาพเอกสาร ตราประทับ หมึกสีแดง ทุกภาพ ซ้อนทับ แล้วแตกออกเหมือนกระจก ฉันกุมหน้าอก ความแน่นขยาย เหมือนมีอะไรฝังอยู่ข้างใน เงาอื่นขยับตาม ยืนล้อมเป็นวง วงกลมแคบลงช้าๆ พื้นทรายสั่น เม็ดทรายลอยขึ้น เหมือนฝุ่นในห้องปิดตาย กลิ่นคาวแรงขึ้น ปนกลิ่นสนิมเก่า ฉันมองมือของตัวเอง เส้นเลือดชัด ผิวซีดเหมือนพวกเขา ความเย็นแผ่จากปลายนิ้ว ไหลเข้าสู่แขน เสียงกระซิบกลับมา ไม่เร่ง แต่หนักแน่น รับ หรือ ทิ้ง คำสุดท้าย ยืดเยื้อ เหมือนเชือกรัดคอ ฉันรู้สึกถึงแรงดันจากทุกทิศ เหมือนน้ำหนักมหาศาลกดลง แสงสีเขียวหม่นกระพริบแรงขึ้น เงาพวกเขาบิดเบี้ยว ในแสงนั้น ฉันเห็นสัญลักษณ์ เหมือนตราบนเอกสาร มันเรืองแสง ตรงกลางวง รอการสัมผัส หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เร็วและรุนแรง เสียงจากที่ไกล เหมือนเครื่องยนต์เรือ สั่นสะเทือนเบาๆ เงาทุกเงาหยุด พร้อมกัน ดวงตาหันไปทางเดียว แรงดึงใหม่เกิดขึ้นด้านหลังฉัน ไม่รุนแรงแต่แน่น มือบางอย่างแตะกลางหลัง ผลักฉันเข้าใกล้สัญลักษณ์ ผิวฉันเริ่มอุ่นขึ้น ตัดกับความเย็นรอบตัว เสียงในหัวลดเหลือเสียงเดียว ชัดและต่ำ ตัดสินใจ ปลายนิ้วฉัน สั่น เข้าใกล้แสงเรืองนั้น รอบตัว น้ำเริ่มไหลอีกครั้ง ช้าและวน เงาพวกเขา โน้มตัวเข้ามา ใกล้จนแทบชน ในวินาทีนั้น ฉันได้ยินเสียงลมหายใจ ไม่ใช่ของฉัน มันอยู่ใกล้หู อุ่น และคุ้นเคย ชื่อฉัน ถูกเรียกเบาๆ ชัดเจนท่ามกลางความเงียบ ร่างฉันแข็งค้าง ปลายนิ้วหยุดกลางอากาศ แสงเรืองสั่นแรงขึ้น แสงเรืองสั่นแรงขึ้น เหมือนหัวใจที่ถูกบีบให้เต้นเร็ว เสียงเรียกชื่อฉัน ดังซ้ำ ชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่เสียงในหัว แต่เป็นเสียงที่สั่นผ่านน้ำ กระแทกโสตประสาท ฉันหันช้าๆ ร่างกายฝืนการเคลื่อนไหว เหมือนถูกมัดด้วยแรงที่มองไม่เห็น ด้านหลัง เงาหนึ่งปรากฏ คุ้นตาเกินไป เป็นฉัน หรือเหมือนฉัน ทุกอย่างเหมือนกัน ใบหน้าเดียวกัน ดวงตาเดียวกัน แต่สายตานั้นว่างเปล่า เงานั้นยิ้ม มุมปากยกชา เหมือนเรียนรู้การยิ้มจากความทรงจำ เงารอบวง เริ่มสั่น บางเงาถอยหลัง แสงสีเขียวหม่น เปลี่ยนเป็นสีซีด เหมือนเลือดจาง ตัวตนอีกคน ก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนฉันเห็นรอยแตกบนผิว รอยแตกเล็กๆ เหมือนกระจกที่เคยร้าว แต่ถูกฝืนใช้งาน เขายื่นมือมา มือเดียวกับของฉัน อุ่นกว่า เสียงของเขา ดังชัด ไม่ทับซ้อน เธอหนีได้ แต่ฉันอยู่แทน คำพูดนั้นทำให้ทรายใต้เท้าฉันยุบ เหมือนพื้นกำลังรับน้ำหนักไม่ไหว ภาพผุดขึ้น ห้องประชุมอีกครั้ง เก้าอี้ว่างหนึ่งตัว ภาพเรือ ที่นั่งฝั่งหนึ่ง ไม่มีใครอยู่ ภาพสามี ยืนมองทะเล รอยยิ้มเดิม แต่ดวงตาว่างเปล่า แรงดึงที่หลังฉัน คลายลง เหมือนมีใครปล่อยมือ เงารอบวง ถอยออกพร้อมกัน วงกว้างขึ้น แสงสัญลักษณ์ สั่นแล้วหรี่ เหมือนหมดความสนใจ ตัวตนอีกคน จับข้อมือฉัน แน่น มั่นคง ความร้อนจากมือเขา ไหลเข้ามา แทนที่ความเย็น เสียงกระซิบสุดท้าย จากรอบวง แผ่วลง แลกเปลี่ยน คำเดียว หนัก เหมือนตราประทับ น้ำรอบตัว เริ่มหมุนแรง ทรายปลิว แสงแตกเป็นเส้น แรงดูดจากด้านบน ดึงฉันขึ้น เร็วและรุนแรง มือของอีกคน ยังจับอยู่ แน่นขึ้น สายตาเขา จ้องฉัน ไม่กระพริบ จงจำ เขาพูด ริมฝีปากไม่ขยับ โลกหมุน สีเขียวสีดำสีขาวปะทะกัน ฉันทะลุผ่านผิวน้ำ อากาศกระแทกปอด เจ็บจนแทบร้อง เสียงคน เสียงเรือ เสียงโกลาหล ฉันถูกดึงขึ้นเรือ มือหลายมือ หยาบและสั่น แดดแรง แสบผิว โลกสว่างเกินไป ฉันไอ น้ำเค็มทะลัก ปอดแสบร้อน ใครบางคนเรียกชื่อฉัน เสียงตื่นตระหนก ใกล้หู ฉันลืมตา เห็นท้องฟ้า ขาวจ้า สามียืนอยู่ เปียก หอบหายใจ สีหน้าเขาไม่เหมือนเดิม มีบางอย่างขาดหาย ฉันมองมือของตัวเอง ผิวอุ่น แต่มีรอยซีดเป็นเส้น เหมือนรอยแตก จางๆ ที่ไม่ควรอยู่ เสียงคลื่นซัดเรือ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ใต้เสียงนั้น ฉันได้ยิน เสียงกระซิบเบาๆ ไม่ใช่คำเตือน แต่เป็นการนับ 1 2 3 เสียงนั้นดังจากในอกฉันเอง 1 2 3 แต่ละตัวเลข หนักและรุนแรง เหมือนทุบลงบนหัวใจ ฉันหายใจไม่ออก มือเกาะขอบเรือแน่น น้ำหนักในอกเหมือนใครกดอยู่ สามีมองฉัน ดวงตาสั่นเล็กน้อย รอยยิ้มหายไป แทนที่ด้วยความกลัวบางอย่าง รอบตัวเรือ น้ำทะเลขุ่น คลื่นหมุนวน เหมือนถูกดึงเข้าสู่วงเวียนใหญ่ สายลมพัดแรง ผมเปียกติดใบหน้า เค็มจนแทบลอกปาก ฉันหันไปมองทะเล ไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิม แสงใต้ผิวน้ำเป็นสีเขียวเข้ม ส่องออกมาเป็นลำแสงแปลกประหลาด ฉันเห็นเงาอีกครั้ง ใหญ่กว่า หนาแน่น เหมือนกำลังรอฉันอยู่ หัวใจฉันกระตุก สติสั่น ฉันพยายามถอยไป แต่เท้าจมลงทราย เหมือนมีแรงดึงจากใต้เรือ เสียงกระซิบกลับมา ชัดขึ้น ใกล้จนแทบได้ยินลมหายใจ เลือก เธอมีเวลา ไม่มาก ฉันมองสามี เขาไม่เข้าใจ แต่ตาเขาเต็มไปด้วยความวิตก แรงดึงด้านล่างเพิ่มขึ้น เหมือนใครกวาดทุกอย่างลงไป น้ำหมุนวนรอบตัวฉัน ดวงตาเริ่มพร่า มือฉันสั่น แต่ต้องตัดสินใจ ปลายนิ้วแตะลงบนแสงสัญลักษณ์ ไฟเขียวสว่างขึ้น แรงดึงจากใต้ตัวฉันหายไปทันที แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความรู้สึก เหมือนถูกมองจากทุกทิศทาง เงาที่อยู่ใต้น้ำยังคงปรากฏ แต่ยืนนิ่ง ไม่เข้ามา ฉันมองไปที่สามี เขาเอื้อมมือมา แต่ฉันยังไม่กล้า เสียงกระซิบเปลี่ยนโทน อ่อนลง แต่หนักแน่น เหมือนรอคำตอบสุดท้าย ฉันได้ยินตัวเอง พูดเบาๆ ไม่ใช่กับใคร แต่กับสิ่งที่อยู่ใต้ทะเล ฉันรับ คำเดียว โลกทั้งใบสั่นสะเทือน น้ำรอบตัวส่องแสงเขียวสลัว ฟองอากาศลอยช้า เหมือนเวลาเองก็ชะลอตัว ร่างฉันเริ่มลอย เหนือพื้นทราย มือยังจับสัญลักษณ์แน่น เงาใต้ทะเล เริ่มหดตัว แผ่เป็นฝุ่นแสง ค่อยๆละลาย แรงดึงจากใต้ตัวฉัน เปลี่ยนเป็นแรงดันขึ้น พยุงร่างฉันขึ้นสู่ผิวน้ำ สามียืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ ดวงตาเต็มไปด้วยความงงและหวาดกลัว ฉันลอยขึ้นสูง หัวโผล่เหนือผิวน้ำ อากาศกระแทกปอดจนแทบหายใจไม่ทัน แสงแดดส่องตรงหน้า แต่ไม่สว่างเหมือนเดิม มันเป็นแสงจางๆ ผสมกับสีเขียวหม่นจากใต้ทะเล ฉันหันกลับไปมอง น้ำด้านล่าง เงาทุกเงาหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ แต่ร่องรอยยังคงอยู่ สายอากาศฉันเปียก มือฉันยังอุ่น และรอยซีดจางบนผิว เสียงกระซิบสุดท้าย ดังเข้ามาในหัว อ่อนโยน แต่หนักแน่น คุณเลือกแล้ว และคุณไม่สามารถกลับไปได้ ฉันลมหายใจสั้น มองสามี เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ฉันรู้แล้ว มรดก4,000 ล้านบาท ไม่ได้เป็นของขวัญ แต่เป็นการปลุก สิ่งที่อยู่ลึกใต้ทะเล และลึกในตัวฉันเอง แสงแดดบนผิวน้ำสะท้อนลงบนเรือ และบนหน้าที่ไม่เหมือนเดิมของฉัน ฉันยืนอยู่ มือเกาะขอบเรือแน่น รู้สึกทั้งหวาดกลัวและตื่นตัว ราวกับชีวิตใหม่ เริ่มต้นขึ้นหลังจากความมืดที่ลึกที่สุด น้ำทะเลสงบลง คลื่นซัดเรือเบา แต่ใต้ผิวน้ำยังมีบางอย่าง คอยมองฉันอยู่ ฉันไม่ได้ยินเสียงกระซิบอีก แต่รู้สึกถึงมัน แรงบางอย่าง อยู่ในตัวฉัน และรอคอยคำสั่งต่อไป ร่างกายฉันสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะรู้แล้ว ว่าชีวิตของฉัน จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ทุกครั้งที่ลมหายใจ ผ่านเข้าออก ฉันรู้สึกถึงมัน แรงเงียบใต้ทะเล ที่ฉันเลือกแล้วว่าจะรับ และฉันก็พร้อมสำหรับสิ่งที่จะตามมา ฉันยืนบนเรือ มองทะเลกว้างไกล น้ำสะท้อนแสงแดดเป็นสีเงินและเขียวหม่น แต่ในใจฉัน เหมือนมีร่องรอยของความมืด ฝังอยู่ลึกจนแทบจะลืมว่าเคยมีความสงบ สามียืนข้างฉัน ดวงตาเขายังคงเต็มไปด้วยความสงสัย เขาไม่เข้าใจ แต่ฉันรู้ว่าเขาจะไม่สามารถเข้าใจ สิ่งที่ฉันได้เห็น และสิ่งที่ฉันเลือก มือฉันยังอุ่น ราวกับมีแรงบางอย่าง อยู่ในตัวฉันเอง มันไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติที่ฉันเคยรู้จัก น้ำรอบเรือเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่ไม่ใช่คลื่นธรรมดา มันหมุนวนช้าๆ เหมือนมีแรงดึงลึกลับจากใต้ทะเล และแรงนั้นเหมือนรอคำสั่งของฉัน ฉันหายใจลึก พยายามประคองตัว รู้สึกถึงทุกสิ่งรอบตัวชัดเจนขึ้น กลิ่นน้ำทะเล ความเย็นของสายลม เสียงก๊อกน้ำจากเรือ และแรงดึงลึกลับใต้ผิวน้ำ ฉันยื่นมือออกไป สัมผัสผิวน้ำ น้ำไม่เพียงเย็น แต่เหมือนมีชีวิต มันตอบสนองต่อมือฉัน ขยับและหมุนรอบมืออย่างช้าๆ ความรู้สึกแปลกประหลาด แทรกซึมเข้าไปในหัวใจ เหมือนมีสายใยบางอย่าง เชื่อมฉันกับทะเลลึก และกับสิ่งที่ฉันเลือกรับ สามียื่นมือ พยายามจับฉัน แต่ฉันส่ายหัว แรงบางอย่างอยู่ในตัวฉัน และไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาแทรก ใต้ผิวน้ำ บางสิ่งยังคงเคลื่อนไหว ไม่ใช่เงา ไม่ใช่มนุษย์ แต่เหมือนจิตวิญญาณที่สั่งการทะเล ฉันหันไปมองมัน สายตาฉันตรงกับสายตาที่ไม่มีอยู่จริง ร่างของมันโปร่ง แต่หนักแน่น เหมือนทะเลกำลังรอการสั่งการจากฉัน ฉันยกมือขึ้น ความร้อนจากมือฉันแผ่ไปในน้ำ น้ำหมุนตามทิศทางของมือฉัน ฟองอากาศลอยขึ้นรอบตัว สวยงามแต่ชวนหวาดหวั่น เสียงกระซิบไม่มาจากภายนอก แต่ดังในหัว เหมือนสมองฉันพูดกับตัวเอง เธอมีอำนาจแล้ว อำนาจคำนี้หนักแน่น ราวกับมีน้ำหนักมหาศาล และฉันรู้สึกได้ ว่าทุกการตัดสินใจ ตั้งแต่วันนี้จะมีผลต่อทั้งโลกใต้ทะเล และโลกเหนือผิวน้ำ สามียืนเงียบ เขาไม่กล้าเข้ามาใกล้ ราวกับรู้ว่า แรงบางอย่างอยู่ในตัวฉัน และไม่ใช่สิ่งที่เขาจะเข้าใจได้ ฉันก้มลง สัมผัสน้ำอีกครั้ง น้ำหมุนตามมือฉัน เหมือนรอคำสั่ง และฉันก็รู้สึกชัดเจน ว่ามรดก4,000 ล้านบาท ไม่ใช่เงิน แต่เป็นสิ่งที่อยู่ลึกใต้ทะเล และฉันคือผู้ครอบครองมัน แรงดึงลึกใต้ผิวน้ำ เริ่มช้าและสม่ำเสมอ เหมือนทะเลกำลังทดสอบฉัน ทุกการเคลื่อนไหว ของฉัน สามารถเปลี่ยนทิศทางของมันได้ ฉันยืนอยู่บนเรือ สายตาจับจ้องน้ำลึก และฉันรู้แล้ว ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดไป ร่างใต้ทะเล เริ่มปรากฏชัดขึ้น เหมือนรอคำสั่งสุดท้าย แสงเขียวหม่นส่องเป็นลำ สาดลงบนมือฉัน และหัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันยกมือสูงขึ้น ทุกสายตาที่มองฉัน ทั้งที่เห็นและไม่เห็น เงียบสนิท รอคำตอบ ฉันยิ้ม ยิ้มเหมือนครั้งแรกในชีวิตที่กล้าเลือก แล้วเสียงกระซิบในหัว ก็เปลี่ยนเป็นเสียงเดียว เริ่มต้นได้แล้ว น้ำใต้เรือหมุนแรงขึ้น แต่ไม่รุนแรงจนทำร้าย มันหมุนตามจังหวะมือฉัน เหมือนฉันเป็นผู้กำหนด และทะเลทั้งหมดอยู่ภายใต้คำสั่งของฉัน สามียืนมอง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจดัง เขารู้แล้วว่าฉันไม่ใช่คนเดิม ทุกสิ่งเริ่มเปลี่ยน น้ำหมุนรอบตัวฉัน แสงเขียวสว่างแรง ฟองอากาศหมุนตามมือ และร่างใต้ทะเล เริ่มลอยขึ้น พร้อมกับฉัน ฉันยืนอยู่ รู้สึกถึงพลัง ที่ไม่ได้มาจากเงิน แต่จากสิ่งที่ลึกที่สุดใต้ทะเล และฉันก็พร้อม จะใช้มัน เพื่อกำหนดชะตา ทั้งโลกเหนือผิวน้ำ และโลกใต้ทะเล ตามที่ฉันเลือกเอง แสงเขียวใต้ทะเลค่อยๆจางลง น้ำหมุนวนเริ่มสงบ ร่างลึกลับใต้ทะเลค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความเงียบและความสงบที่นุ่มนวล ฉันยืนอยู่บนเรือ ลมหายใจลึกช้าๆ หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่ใช่ความหวาดกลัวอีกต่อไป ฉันรู้สึกถึงความมั่นคง และอำนาจที่อยู่ในตัวฉัน สามียื่นมือ ครั้งนี้เขาไม่กล้าแตะ แต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนหน้า เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ความรู้สึกนั้น เข้าใจทั้งหมด ทะเลสงบ แสงแดดสาดลงบนผิวน้ำ สวยงามและอบอุ่น เหมือนต้อนรับชีวิตใหม่ ฉันมองน้ำลึกอีกครั้ง รู้ว่ามรดกที่ฉันได้รับ ไม่ได้เป็นเพียงเงิน แต่เป็นพลังที่ทำให้ฉันรู้จักตัวเอง และเลือกทางเดินชีวิตได้ ฉันยิ้ม ครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่แท้จริง มั่นคงและสง่างาม และไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ฉันก็พร้อมแล้ว ที่จะก้าวไป ด้วยความเข้มแข็ง และด้วยหัวใจที่กล้าเผชิญทุกสิ่ง